ทำไมคนลาวถึงได้คิดว่าคนไทยชอบดูถูกคนลาว ทั้งที่ความจริงแล้วคนไทยคือคนที่หวังดีกับคนลาวมากที่สุดและ เป็นห่วงเป็นใยคนลาวมาก ในฐานะที่เป็นคนลาวคนหนึ่งนะทุกคนได้มาเรียนรู้มาทำงานได้มาศึกษาเกี่ยวกับคนไทย ระยะเวลา 20 กว่าปีแล้วที่เข้ามาอยู่ในไทย ขอพูดความในใจวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า สวัสดีพี่ๆทาง YouTube แล้วก็ทางเพจด้วยนะคะ YouTube แพรวาคนโก้เช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ น้องแพรวาก็จะมาขอเล่าเนาะความในใจที่หลายๆคนถามว่าทำไมถึงชอบพูดถึงคนไทยและทำไมถึงรักในความเป็นไทย แล้วตอบหน่อยเถอะว่าทำไมคนลาวเนี่ยถึงได้ยังรักและเอ็นดูนะคะ คนไทยและสิ่งที่คนไทยเนี่ยมอบให้กับคนลาวเนี่ยคือมันมากกว่าที่คนลาวให้คนไทยอีกทุกคนค่ะ จริงๆเนาะในระยะเวลาที่ทำงานนะพูดง่ายๆเลยทุกคนเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหนึ่งคือโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยเป็นแม่เป็นอะไรเป็นญาติของเจ้านายก็แล้วแต่นะ เวลาที่เราทำงานเนี่ยเวลาที่เราทำงานเราได้เงินเดือนเนี่ยทุกคนเชื่อไหมคะว่าถ้าเราบอกว่าส่งกลับบ้านเนี่ยส่งไปให้พ่อให้แม่เนี่ยเขาจะไม่เคยว่าให้เราเลยนะ ว่าทำไมหนูต้องส่งไปล่ะโอ้โหทำไมหนูส่งไปเยอะล่ะเก็บไว้ด้วยนะเก็บไว้ใช้เองบ้างนู่นนี่นั่นคือพ่อแม่ก็ต้องส่งแต่ว่าก็อย่าลืมตัวเองด้วยนะคือหลักๆเลยเขาจะไม่ค่อยพูดโอ้โหส่งไปทำไมเยอะแยะมีแต่ถามว่าโอ้โหหนูส่งไปให้ที่บ้านเนี่ยพ่อจำเป็นใช่ไหมก็ดีแล้วที่ส่งให้พ่อให้แม่ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าก็จะมีคำว่าเป็นห่วงที่แบบว่าก็ส่งกลับบ้านบ้างแล้วเราก็ต้องแบ่งไว้ใช้บ้างแล้วก็ต้องไว้เก็บเผื่อตัวเองด้วยนะเห็นไหมคะคือเรื่องง่ายๆแค่นี้ยังให้คำแนะนำเลยเรื่องง่ายๆเลยทุกคนจำได้ไหมคะว่าแพรวาเนี่ยไปทำงานที่ไหนนะ แต่ก่อนนะตอนที่เรายังไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะ แพรวานี่ทำงานเงินเดือน 3,500 ทุกคน 3,500 บาท ทุกท่านเชื่อไหมคะว่า แพรวาเนี่ยส่งให้แม่ เดือนละ 3,000 แพรวาเก็บใช้เดือนละ 500 เพราะว่าตอนนั้นนะคือเราไม่ได้กินอะไรไม่ได้ใช้อะไรนะคะอยู่กับเจ้านายหมดเลยเจ้านายยังแบบโอ้โหดีใจแล้วทุกคนเชื่อไหมคะว่า ของเข้าของเครื่องใช้เนี่ยสบู่เอยยาสีฟันเอยยาสระผมเอยแชมพูเนี่ยซื้อให้นะเพราะว่าเห็นว่าเราประหยัดเห็นว่าเรามีคนที่แบบกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาต่อพ่อต่อแม่ทุกคนคือส่งเสริมนี่เลยเห็นไหมคะ แล้วเวลาที่เราจะใช้จ่ายอะไรอะทั้งที่เป็นเจ้านายนะก็จะเตือนเราว่า ใช้จ่าย อันไหนที่จำเป็นก็ซื้ออันไหนไม่จำเป็นก็ต้องไม่ซื้อเพราะว่าเราอะมาอยู่ต่าง ถิ่นต่างแดนอยู่ไม่ใช่บ้านของตัวเองมาทำงานหาเงินก็ต้องมีเงินเก็บส่งให้พ่อให้แม่นะคะทุกคนเห็นไหมคะเขาจะอันนี้กับเราเลยนะอันนี้คือความคิดที่ส่วนใหญ่ที่ไปว่าเจอ แล้วเจอบางคนนะคะยังให้คำแนะนำเราเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับการที่เราจะต้องทำยังไงเราถึงจะมีเงินเก็บเงินที่เราได้มาถ้าหากว่าเราไม่อยากส่งไม่ได้ส่งให้พ่อให้แม่หรือเราไม่อยากให้พ่อให้แม่เก็บให้เราต้องทำอะไรเพื่อที่จะเป็นชิ้นเป็นอัน หนึ่งคืออันดับแรกๆเลยทุกคนที่คิดว่า มันง่ายแล้วมันก็ขายง่ายด้วยนะ ที่นายจ้างคนไทยแนะนำสำหรับการออมเงินหรือว่าเก็บเงิน คือเราเก็บเงินได้ไปซื้อทองค่ะ ไปซื้อทองเก็บไว้ซื้อทองเก็บไว้แล้วก็เวลาที่เราจำเป็นมันขายง่ายและเราก็จะได้กำไรด้วยอันนี้คือจะบอกเลยนะทุกที่แล้วจะถามเราว่า หนูคิดว่าหนูอยากจะทำอะไรหนูกลับไปลาวหนูอยากจะทำอะไรหนูอยากจะทำธุรกิจอะไร อยากจะค้าขายอะไร เห็นไหมคะให้คำแนะนำเราให้วิชาความรู้ไม่เคยหวงเลยไม่เคยหวงเลยคนไทยนี่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือจริงๆนะไม่เคยหวงวิชาไม่เคยหวงความรู้ ไม่เคยหวง ในการวิชาความรู้ในการค้าขายจริงๆถ้าอยากจะได้ก็ให้ เห็นไหมคะและสิ่งที่เขาได้มาเวลาที่เขาได้สูตรหรือว่าได้อะไรมาเนี่ย เขาจะ ให้เครดิตเลย ให้ต้นฉบับเลยว่าเขาได้มาจากไหน นี่เลยเพราะว่าเขาอ่ะมีจิตสำนึกอยู่ในใจ ใช่ไหมคะ ที่อื่นมีไหมที่เวลาไปโรงเรียนอะ เตรียมของไปใส่บาตร นะ บางครั้งมีเทศกาลต่างๆนานาสอนให้เรารู้จักขอบคุณสอนให้เรารู้จักแบ่งปันสอนให้เรารู้จักให้สอนให้เรารู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สอนให้เรานั่งสมาธิตั้งแต่ที่เรากำลังแบเบาะตั้งแต่ที่เราจำความได้สอนให้เรารู้จักไหว้สอนให้เรารู้จักอ่อมน้อมถ่อมตนที่อื่นมีไหมคะแพรวาคิดว่า ใน เอเชียเนี่ย นะเอาจริงๆเลยแพรวาคิดว่าไม่มีใคร นอกจากไทยนะเอาจริงๆไทยมีตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วทุกคนค่ะ ไม่ใช่แค่มีตอนนี้นะอันนี้คือพูดเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเพื่ออวยไม่ได้พูดเพื่อเอาใจ แล้วแพรวาได้เรียนรู้ว่าคนที่จะรวยคนที่จะเก่งๆเนี่ยคือพื้นฐานชีวิตของเขาไม่ใช่คนรวยมาก่อนเลยนะหลักๆสำหรับคนไทยนะคะ อย่างเช่นเนาะ แรกๆเลยคือ พื้นฐานเนี่ยคือ ไม่มีอะไรเลยเป็นแม่ค้าชาวขายธรรมดา ทำงานเนี่ยหาเงินส่งลูกเรียนทำยอมลำบากกากรรมขอให้ลูกได้เล่าได้เรียนขอให้ลูกได้เรียนหนังสือ นี่คนไทยเขา ทุ่มเทกับการเรียนมากเพราะว่าเขารู้ว่าการเรียนมันเป็นสิ่งที่สำคัญมันเป็นสิ่งที่ ติดตัวเราไปจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายต่อให้เราไม่มีเงินแต่เรามีวิชาความรู้ติดตัวไว้ คนไทยเขาจะเชื่อเลยว่ายังไงเราก็ไม่มีวันอับจนไม่มีวันที่จะไม่มีอันจะกินเห็นไหมคะและสุดท้ายสิ่งที่เขา ยึดถือยึดมั่นและสิ่งที่เขา เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่เขาแบบว่าศรัทธา สิ่งที่เขาศรัทธามันจะส่งผล แล้วเพิ่มพลังในการใช้ชีวิตของเขาได้เยี่ยมมาก ดาราหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เราต้องพัฒนาก็คือการเรียนรู้เพราะว่าเขารู้ว่าการเรียนรู้อ่ะมันไม่มีวันที่จะสิ้นสุดแล้วมันก็ช่วยให้เราดำเนินชีวิตไปได้จริงๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะไทยถึงได้เป็นประเทศที่พัฒนาแต่เขายังไม่คำนึงเลยว่าเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเขายังยอมรับก้มหน้าก้มตาที่จะพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆคนไทยเนี่ยคนรวยเยอะคนเก่งเยอะคนมีความสามารถเยอะ เขาขยันเขา แข่งเรื่อง ความ ใช้ชีวิตเรื่องการทำมาหากินไม่ได้แข่งเพื่อที่จะคือเราพยายามที่จะประคองชีวิตตัวเองให้มันดีที่สุดนะทุกคนเห็นไหมคะ นี่เลย เราจะได้เห็นเลยได้ชัดเลยเห็นไหมคะ เขาไม่หลงตัวเองไม่นี่เลยไม่พะวงกับอะไร แล้วพร้อมที่ช่วยเหลือเพราะว่าลำบาก ทุกคนที่แพรวาได้รู้ได้เห็นเนี่ยพื้นฐานในการใช้ชีวิตแต่ละคนเนี่ยคือเขาจะบอกเลยว่าเขา เริ่มที่จากจะไม่มีอะไร แต่สิ่งที่เขาทุ่มเทไปมันได้ผลจริง ๆ ทำไมคนไทยถึงได้ใส่ใจในการเรียน เพราะว่าเขารู้ว่าการที่เขาเรียนน่ะ แล้วสุดท้ายสิ่งที่จะได้กลับมามันคือเรื่องจริงทุกคนทำได้จริงและเราใช้ได้จริงหนึ่งคือเขาจะมี นู่นนี่นั่นทุกคนถ้าคุณเก่ง คุณเก่งคุณมีความสามารถต่อให้คุณ ไม่มีเงินหรือว่าคุณไม่มีฐานะก็เถอะ คุณได้ดีแน่นอน นี่เลยเราไม่ได้วัดกันที่แบบว่า เป็นลูกใครเป็นหลานใครนะ เรื่องความเก่งนี่ทุกคนโดยเฉพาะณตอนนี้นะโซเชียลค่ะ ยิ่งโซเชียลนะตอนนี้เถอะขอให้คุณเก่งเถอะ ขอให้คุณขยัน ขอให้คุณเป็นคนดีเถอะอยู่ประเทศไทยเนี่ยประสบผลสำเร็จได้หมดทุกคนค่ะ คนไทยเขาไม่ได้ชอบว่าคนเก่งที่แบบแล้วกดคนอื่นลงมานะ แล้วชอบอวด อวด หรือว่าชอบอวดอ้างนะทุกคน แต่เขาชอบคนที่แบบยิ่งคุณเก่ง คุณยิ่งต้องนอบน้อมถ่อมตน ยิ่งคุณอยู่สูงเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งต้องระวังความหนาวเหน็บ คุณก็ยิ่งต้องระวัง เพราะว่าการที่คุณอยู่สูง คุณอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเอาคุณลงมาไม่ได้ คนไทยเขาคิดแบบนั้นค่ะทุกคนค่ะ และนี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว มากแต่เขายังคิดว่าเขากำลัง จะพัฒนา ต่อไป สุดซึ้งพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนทุกท่านคะคลิปนี้ EP นี้นะคะรับชมมาฟังกันแล้วนะคะ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า สวัสดีค่ะ